สวัสดี วันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา ในประเทศไทยบรรพบุรุษของเรา ได้ช่วยกัน รักษาพระพุทธศาสนามานานนับเป็นพันๆปี พระพุทธศาสนายังรุ่งโรจน์และมีพร้อม ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธไม่ว่าจะเป็นพระธรรม ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกทุกข้อทุกความ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามและเป็นผู้ที่ทรงไว้ ซึ่ง คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ด้วยการปฏิบัติตนด้วยการเสียสละตน มาเป็นลำดับลำดับ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันคือพวกเรา ทั้งหลาย ต้องเป็นหนี้บุญคุณของท่านบรรพบุรุษ ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ถ้าเราจะคำนวณดูตามประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาได้มีภัย เข้ามาล้อมรอบ สารพัดที่จะเกิดขึ้น บางอย่างก็เกิดขึ้นจากคนที่ ไม่ใช่พุทธศาสนา คนนอกจากพระพุทธศาสนา บางอย่างก็เกิดขึ้นจากคนที่ในพระพุทธศาสนาเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมาทำให้เกิดการกระทบกระเทือน มากมายแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องของความหนักใจ หนักใจของผู้ที่รักษาพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นฝ่ายพระสงฆ์ก็ดีผู้ที่เป็นฝ่ายบ้านเมืองก็ดี ต่างก็พากันรักพระพุทธศาสนา แล้วก็เคารพนับถือ ต้องการอยากจะให้พระพุทธศาสนานี่ยืนยาวไปตลอดกาล แต่อย่างไรก็ตามมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันพระพุทธศาสนาในประเทศไทยก็ยังมีครบ ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติธรรมข้อไหนก็มีให้ปฏิบัติท่านทั้งหลายจะสร้างวัดใดก็มีโอกาส ท่านผู้ใดที่จะสร้างบุญอย่างไร ก็ยังมีโอกาสทั้งสิ้น ท่านผู้ใดต้องการอยากจะพ้นทุกข์ก็มีคำสอนที่เป็นวิปัสสนา ให้ท่านทั้งหลายปฏิบัติ ท่านผู้ใดยังจะอยู่ในวัฏสงสารบำเพ็ญบุญเวียนว่ายตายเกิดไปด้วยการได้รับความสุขจากบุญทั้งหลายก็ยังมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม ทีนี้มีปัญหาอยู่ว่าที่พวกเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาต่อไปให้อนุชน ที่เขาเกิดมาในสุดท้ายภายหลัง ได้รับพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันกับพวกเราที่ได้รับอยู่ในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้โลกได้วิวัฒนาการมากมาย ไม่เหมือนกันกับในอดีต คนก็เพิ่มขึ้นมากมาย ในอดีตนั้นคนก็น้อย แล้วก็ผู้ที่รักผู้ที่จะ มาเป็นอุปสรรคหรือว่ามา ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมก็มีน้อย ในเมื่อเวลานี้คนก็ได้มากเพิ่มขึ้น นอกจากนั้น เทคนิคต่างๆ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาประดิษฐ์กันขึ้นมา ก็มีโอกาสที่จะกระทบกระเทือนต่อพระพุทธศาสนาหลายอย่างหลายประการ แต่ว่าพวกผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเพื่อที่ท่านรับผิดชอบก็คือฝ่าย ผู้บริหารประเทศ แล้วก็ ฝ่ายพระสงฆ์ที่บริหารคณะสงฆ์ เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นรับผิดชอบ ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง ก็หาแต่เรื่องนู่นบ้างเรื่องนี้บ้างเข้ามาทำให้ปวดเสียนเวียนเกล้ากันเป็นอันมาก อย่างนั้นเกิดขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางลบเยอะ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะเป็นไปในทางบวกก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ปัญญาที่ท่านทั้งหลายจะต้องใช้นั่นก็จะต้องใช้มากขึ้น เราต้องมีปัญญามากขึ้น เรียกว่ามีปัญญาทันต่อโลกาภิวัตน์ มีปัญญาทันต่อเหตุการณ์มีปัญญาทันต่อผู้ที่ปลอมแปลงเข้ามาในพระพุทธศาสนา หรือมีปัญญาที่จะเพ่งเล็งดูว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด คือว่า ปัญญานั้นน่ะต้องเกิดขึ้นจากความรับผิดชอบ เราจะรับผิดชอบพระพุทธศาสนาแค่ไหน การรับผิดชอบถ้าหากว่าการรับผิดชอบต่ำก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปตามยถากรรม ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ถือว่า เป็นกรรมหรือว่าเรียกว่าเป็นกรรมไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องให้เป็นไปตามยถากรรมไม่ได้ ถ้ามีอะไรขัดข้องขึ้นมาต้องแก้ไขด้วยสติและด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญานั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากสติ สตินั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจาก สมาธิ สมาธินั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากคำบริกรรม ทีนี้เมื่อสมาธิมีบทบาทอย่างนั้นแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยสมาธิให้มากขึ้น รณรงค์หรือประกาศประชาชนพยายามทำสมาธิให้มากขึ้น เมื่อทำสมาธิให้มากขึ้นแล้วสมาธิก็จะกลายเป็นสถานที่ผลิตพลังจิต เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เกิดกระแสจิต เมื่อกระแสจิตเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เกิดสติ เมื่อสติเกิดขึ้นมาแล้วปัญญาก็เกิดขึ้น ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นความรับผิดชอบพระพุทธศาสนาก็กว้างขวางยิ่งขึ้นสติปัญญาความเฉลียวฉลาดก็สามารถแก้ไข เหตุการณ์ที่พวกปลอมแปลงเข้ามาในพุทธศาสนา จะพวกที่นับถือพุทธศาสนาอยู่ก็ตามหรือจะพวกที่อยู่นอกพระพุทธศาสนาก็ตามที่ปลอมแปลงสิ่งต่างๆขึ้นมานั้น เพราะว่าสิ่งปลอมแปลงกับของจริงนั้นมันก็ต้องผิดกัน เราดูแต่ว่าทองคำเนี่ย เขาเอา สีเหมือนกันก็ทองคำมาปิดไว้มันก็เป็นทองคำ หรือว่าเอาสี ทองคำมาทาก็เรียกว่าเป็นทองคำแต่ว่าทองคำนั้นมันไม่ใช่ของจริงเพราะว่าเอาสีมาทามันเป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นของจริงแล้ว มันต้องเป็นทองคำแล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็ต้องคนที่จะดู คนที่มีปัญญาน่ะเขาก็รู้ว่าอันนี้คือทองคำอันนี้คือของปลอมฉันใดก็ฉันนั้นพระพุทธศาสนาเมื่อผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนา มีสติมีปัญญาก็สามารถรู้ได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นของปลอมสิ่งนี้มันเป็นของจริง ตลอดจนกระทั่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เคารพนับถือพุทธศาสนาผู้ที่มีสติปัญญาก็จะต้องรู้ได้ว่าอันนี้มันเป็นของจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ฉะนั้นถ้าหากว่ามันเกิดปลอมแปลงขึ้นมาเราก็ช่วยกันทำลายมันออกไปถ้าหากว่าเป็นของจริงเกิดขึ้นมาเราก็ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองมีผลประโยชน์แก่อนุชนที่เกิดขึ้นมาสุดท้ายภายหลังด้วยน้ำมือของพวกเราที่นับถือพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้สวัสดี
สาธุ